บทที่หกร้อยสามสิบแปดสังหารในทันที ใช่นี่คือความภาคภูมิใจของเขาในฐานะที่เป็นบุคคลแรกในรุ่นน้องของเผ่าอสูรนกยูงแม้แต่รุ่นน้องของราชวงศ์ก็ยังให้เกียรติเมื่อเห็นเขา เขามีพรสวรรค์อย่างมากแต่เขาไม่เคยหย่อนยานและทำงานหนักตลอดเวลา เมื่อหวังหลิงอายุสิบหกปีเขาได้ยินจากพ่อว่าเขาเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในรุ่นน้องของเผ่าอสูรนกยูงและเขาจะมีโอกาสได้เป็นปรมาจารย์คนต่อไปในอนาคตแม้จะไม่ใช่ราชวงศ์ความกดดันเพียงให้มีการเกิดขึ้นของจักรพรรดิสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ หวังหลิงรับหน้าที่นี้และเป็นความรับผิดชอบของเขาเสมอฝึกฝนอย่างหนักและในที่สุดก็ทะลวงจนกลายเป็นราชาอสูรเมื่อหนึ่งปีครึ่งที่แล้วและสวมมงกุฎทองคำของนกยูงด้วยมงกุฎทองคำเขามีสิทธิ์ในการรับมรดก ดังนั้นเขาจึงเป็นมกุฎราชกุมารแห่งมงกุฎทองคำเสมอมาอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาไม่ใช่ราชวงศ์เขาจึงต้องเป็นรองไม่กงจืออก่อนในการสืบราชบัลลังก์ อย่างไรก็ตามหวังหลิงไม่เคยถือว่าไม่กงจือเป็นคู่แข่งคนหนึ่งเป็นเพราะเธอมีเลือดผสมและอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ไม่มีใครคิดก็คือในช่วงเวลาสั้นๆนี้เพียงหนึ่งหรือสองปีไม่กงจือได้เก็บตัวและฝึกฝนภายใต้การนำของราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงผ่านการตรวจสอบจากดินแดนบรรพบุรุษเพื่อดูแลขนนกความลับสวรรค์ซึ่งทำให้เจ้าหญิงพบว่าราชาอสูรนกยูงมีเจตนาที่จะส่งต่อตำแหน่งของปรมาจารย์ไปยังทายาทเลือดผสมอย่างเม่กงจือ ในช่วงเวลานั้นเองที่หวังหลิงสังเกตเห็นน้องสาวตัวน้อยคนนี้แม้ว่าหวังหยานจะบอกเขาไปนานแล้วว่าเม่กงจือไม่ได้อ่อนแอแต่หวังหลิงไม่สนใจในเวลานั้น เขาไม่เคยคิดว่ามีสิ่งมีชีวิตที่สามารถแข่งขันกับตัวเองได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างออกไปวันนี้ไม่กงจือยืนอยู่ในตำแหน่งทายาทของผู้อาวุโส หวังหลิงยังได้รับแจ้งว่าตะวันรุ่งร้อยปักษาอาจเป็นโอกาสสุดท้ายเดิมทีไม่ได้จัดการให้หวังหลิงอยู่ในตำแหน่งผู้ท้าชิงเพราะหวังหลิงอยู่ในระดับราชาอสูรและไม่กงจืออยู่ที่ระดับเก้า อย่างไรก็ตามผู้ท้าชิงเดิมหลายสิบคนสูญเสียคุณสมบัติที่จะท้าทายภายใต้เงื่อนไขของราชาอสูรขั้นสูงของไม่กงจือ แม้ว่าราชาอสูรจะยังคงมีอยู่แต่หวังหลิงเพิ่งได้รับการส่งสัญญาณเสียงจากพ่อของเขาและขอให้เขาปรากฏตัวครั้งสุดท้ายอย่างไรก็ตามหวังหลิงไม่สามารถรอได้อีกต่อไปและความเย่อหยิ่งภายในของเขาทำให้เขาเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นยืนถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะไม่กงจือในการต่อสู้ที่ยุติธรรมได้เขาต้องเผชิญหน้าอะไรเพื่อชิงตำแหน่งปรมาจารย์ สภาพจิตใจของเขาไม่อนุญาตให้เขาเป็นนักล่าที่ต่อรองราคา ได้โปรด ไม่กงจื่อไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับหวางหลิงมากกว่านี้ ในสายตาเธอไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็เป็นคู่ต่อสู้เธอไม่รู้ว่าจะมีความท้าทายอีกมากเพียงใดในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลย พื้นที่ของแท่นสูงนั้นไม่ใหญ่เกินไปและอยู่ไกลจากแท่นแข่งขันของการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษแต่พื้นดินไม่ใช่ที่สำหรับขุมพลังในระดับของพวกเขาที่จะต่อสู้ แสงสีเงินกระพริบและในทันทีร่างทั้งสองก็ลอยขึ้นไปในอากาศแล้ว อย่าใช้ขนนกสวรรค์เสียงของเจ้าหญิงดังขึ้น ขนนกสวรรค์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าและเป็นผู้ควบคุมพื้นที่ด้วยข้อดีของการมีขนนกสวรรค์นั้นมากเกินไป แต่ในความเป็นจริงขนนกสวรรค์รู้จักเจ้านายคือเมฆกงจื่อและตะวันรุ่งร้อยปักษาไม่ได้กำหนดว่าไม่สามารถใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อเธอตะโกนประโยคนี้ตอนแรกเจ้าหญิงคิดว่าราชาอสูรนกยูงจะหยุดเธอแต่เธอแปลกใจที่ราชาอสูรนกยูงไม่พูดอะไรเลยและยังคงจับมือเธอไว้ ในเวลานี้เจ้าหญิงรู้สึกจางๆว่าฝ่ามือของราชาอสูรนกยูงนั้นเย็นลงเล็กน้อยและดูเหมือนว่ามันจะไม่อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เธอมองสามีโดยไม่รู้ตัวแต่ได้ยินเขาถอนหายใจมันไร้ประโยชน์ ร่างสองร่างปรากฏขึ้นพร้อมกันและเหนือหัวของพวกเขามีมงกุฎทองคำของนกยูงสีทองและมงกุฎทองคำนกยูงทองคำขาวซึ่งงดงามมาก หวางหลิงทำท่าทางเชิญเมฆกงจื่อ เมฆกงจื่อชี้มือขวาขึ้นไปบนฟ้าผมสีดำของเธอปลิวไสวในขณะที่ไร้ลม ในเวลาต่อมาท้องฟ้าก็มืดลงและทั้งปราสาทโบราณของเผ่าอสูรนกยูงก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด โดยมีแสงดาวเพียงเล็กน้อยที่ส่องประกาย หวังหลิงตกตะลึงการเคลื่อนย้ายดวงดาวเธอเชี่ยวชาญการเคลื่อนย้ายดวงดาวจริงหรือเธอเพิ่งเสร็จสิ้นการเข้าร่วมการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษนั่นคือเธอควรจะเพิ่งเสร็จสิ้นภัยพิบัติของเธอดังนั้นเธอจึงเชี่ยวชาญทักษะเวทมนต์แล้วเหรอ หวังหลิงไม่สนใจตำแหน่งแชมป์การประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษของเม่กงจื่อมากนัก ในความเห็นของเขาสิ่งที่แม้แต่น้องสาวคนนี้สามารถทำได้ถ้าเธอไม่ถึงระดับพระเจ้าเขาก็สามารถทำได้อย่างแน่นอน แต่ในขณะนี้การแสดงออกของหวางหลิงเริ่มเคร่งขรึมการเคลื่อนย้ายดวงดาวไม่ใช่สิ่งที่สามารถใช้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจแน่นอนเธอทำได้ แสงสีเงินพุ่งสูงขึ้นขนนกยูงปรากฏขึ้นในมือของหวางหลิงและมงกุฎทองคำเหนือศีรษะของเขาก็ส่องประกายด้วยแสงพราวพรายและในท้องฟ้าที่มืดมิดแสงดาวก็สว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผู้เล่นสองคนที่สามารถต่อสู้กับดวงดาวเมื่อพวกเขาไล่ดวงดาวสิ่งแรกที่พวกเขาทำคือแย่งชิงแสงดาวซึ่งเทียบเท่ากับการต่อสู้เพื่อธาตุอวกาศ เม่กงจือยังคงชี้ไปที่ท้องฟ้าด้วยมือขวาทันใดนั้นหวางหลิงก็ตกอยู่ในภวังค์ ไม่กงจืออยู่บนหัวของเขามงกุฎทองคำขาวก็เปล่งแสงออกมาและจิตสำนึกอันกว้างใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในทันใดแกว่งไปแกว่งมารอบตัวเธอหวังหลิงรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างลอกออกจากเขาและร่างกายของเขาก็ว่างเปล่าทั้งหมดในเวลาต่อมาร่างกายของเขาเริ่มหลุดออกจากอากาศและเขาต้องปล่อยปีกนกยูงเพื่อควบคุมร่างกายของเขา แถบแสงสีเงินควบแน่นในอากาศพันรอบร่างของเมกงจือและรวมเข้ากับร่างของเธออย่างเงียบๆวงแสงค่อยๆกลายเป็นกระแสน้ำวนหมุนรอบร่างกายของเธอ อย่างไรก็ตามร่างกายของหวางหลิงนั้นเยือกเย็นไปแล้ว เมกงจือมองไปที่หวางหลิงซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเธอบินขึ้นไปในอากาศด้วยปีกของเธอมือขวาของเธอชี้ไปที่ท้องฟ้าอย่างช้าๆและชี้ไปที่หวางหลิง หวังหลิงยกขนนกยูงในมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวกระตุ้นพลังแห่งเลือดให้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ แต่ในวินาทีต่อมาเขาพบว่าพลังของเลือดดูเหมือนจะถูกแช่แข็งและเขาไม่สามารถระดมมันได้เลยสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือมีองค์ประกอบอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่รอบๆแต่ไม่มีองค์ประกอบอวกาศเดียวที่เต็มใจที่จะเชื่อฟังคำสั่งของเขา วินาทีถัดมาร่างกายของเขาก็แข็งทื่อในอากาศแสงสีเงินค้างอยู่และเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไปแสงสีเงินวาบเมื่อหวังหลิงปรากฏตัวอีกครั้งเขาอยู่ใต้เวทีแล้วต่อหน้าผู้อาวุโสและโซ่ตรวนเชิงพื้นที่บนร่างกายของเขาทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ กลางอากาศไม่กงจือเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยและเธอก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แค่นั้นแหละท้าทายข้าในระดับนี้หรือไม่มันง่ายกว่าเมื่อข้าเข้าร่วมการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษและเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง เมื่อการต่อสู้ใกล้จะเริ่มต้นไม่กงจือเรียกพลังแห่งอวกาศหลอมรวมตัวเองกับพลังแห่งอวกาศแล้วเธอก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังพยายามชักจูงพลังแห่งอวกาศและแม้แต่แสงดาวที่กำลังต่อสู้เพื่อเธอ จากนั้นเธอก็ดึงพลังแห่งอวกาศทั้งหมดไปใช้เองโดยธรรมชาติแล้วเธอก็กีดกันพลังแห่งอวกาศอีกฝ่าย ใช่ถูกกีดกันโดยตรง ต่อหน้าเธอหวังหลิงไม่สามารถระดมพลังแห่งอวกาศได้เลยในระดับเดียวกันเรียกว่าเป็นการปราบปรามระดับหรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการปราบปรามสายเลือด มันยังเป็นผู้ควบคุมพื้นที่และอีกฝ่ายก็สูญเสียการควบคุมพื้นที่ด้านหน้าของเธอไปหมดแล้ว เขาจะสู้ได้อย่างไร ใช้การควบคุมพื้นที่ที่ง่ายที่สุดให้หวังหลิงกลับมาที่พื้นโดยตรงและการต่อสู้จบลง ผู้ชมเงียบไปครู่หนึ่ง ทุกคนในเผ่าอสูรนกยูงรู้ว่าหวังหลิงคือใครและความสามารถและความแข็งแกร่งของเขานั้นดีเพียงใด หวังหลิงเป็นชายหนุ่มที่แท้จริงบุคคลแรกในรุ่นของเขาแม้ว่าผู้คนจากเผ่าพันธุ์อื่นจะไม่รู้จักหวังหลิงแต่ก็สามารถเห็นได้ว่าเขาคือราชาอสูรที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามเขายังเป็นราชาอสูรเพียงแค่เผชิญหน้ากันเท่านั้น ช่องว่างพลังนี่มันอะไรกันเนี่ย บทที่หกร้อยสามสิบเก้าผู้ควบคุมองค์ประกอบอวกาศ ใบหน้าของบรรดาผู้ที่รวมเป็นหนึ่งกับเจ้าหญิงซี่เซียวในเวลานี้เป็นเวลานานที่พวกเขาคิดว่าการต่อต้านที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันคือราชาอสูรนกยูง ดังนั้นพวกเขาจึงจำกัดเขาไว้ในรูปแบบต่างๆแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือความแข็งแกร่งของเม่กงจืออันนั่นแข็งแกร่งมากอยู่แล้ว เมื่อเธอจัดการองค์ประกอบอวกาศในฐานะราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงการเรียกองค์ประกอบอวกาศเหมือนผู้ส่งสารในอวกาศเช่นเดียวกับจิตสำนึกอันทรงพลังซึ่งเกินความเข้าใจในราชาอสูร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของคุณสมบัติของพื้นที่ดูเหมือนว่าไม่กงจือจะถูกรวมเข้ากับองค์ประกอบของอวกาศโดยไม่มีความแตกต่างระหว่างกันเป็นผู้ส่งสารที่แท้จริงขององค์ประกอบอวกาศและเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของอวกาศความสนิทสนมของธาตุอวกาศที่มีต่อเธอเป็นสิ่งที่กลุ่มอสูรนกยูงไม่เคยรู้สึก นี่ดูเหมือนจะเป็นการต่อสู้ที่ธรรมดามากแต่ก็น่าตกใจมาก หวังหลิงไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดากลุ่มอสูรนกยูงระดับราชาอสูรราชาอสูรผู้อาวุโสควรแข็งแกร่งกว่าเขาแต่เขาไม่ได้อ่อนแอที่สุดอย่างแน่นอน ต่อหน้าไม่กงจือหวังหลิงไม่สามารถแม้แต่จะระดมองค์ประกอบอวกาศดังนั้นใครในเผ่าอสูรนกยูงที่สามารถแข่งขันกับเธอได้ เมื่อเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเขาจะเอาชนะเธอได้หรือไม่เมื่อเธอคว้าธาตุอวกาศยิ่งกว่านั้นเธอไม่ได้ใช้ขนนกสวรรค์เลย ถ้าเสี่ยวซานอยู่ที่นี่เขาจะเข้าใจอย่างแน่นอนว่าไม่กงจือในเวลานี้ถึงระดับระนาบแล้วในการควบคุมองค์ประกอบอวกาศของเธอ กล่าวคือเธอคือผู้ที่อยู่ใกล้องค์ประกอบอวกาศในระนาบนี้มากที่สุดและแม้แต่เจ้าของโลกก็ไม่สามารถหยุดเธอจากการเข้าใกล้องค์ประกอบอวกาศในเรื่องนี้ได้อีกต่อไป มหันตภัยจักรวาลหกด้านแปดทิศนั้นทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งและเป็นไปไม่ได้ที่ไม่กงจือจะรอดจากการฝึกฝนดั้งเดิมของเธอ แต่เมื่อเธอผ่านไปจริงๆแม้แต่โลกเองก็เชื่อโดยไม่รู้ตัวว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบจากโลกอีกต่อไปและองค์ประกอบอวกาศก็จำเธอได้โดยตรงว่าเป็นเจ้านาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสายเลือดของเผ่าอสูรนกยูงอีกต่อไปหลังจากประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติและยึดเอาสายเลือดมนุษย์มาเป็นผู้ครอบงำไม่กงจือไม่เพียงแต่ทำให้นึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของโลกใบนี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงดาบวิเศษที่นำมาด้วยดาบเทพอชูราที่เป็นของชาติก่อนของเธอเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์บางอย่างไม่มีใครใกล้ชิดกับองค์ประกอบอวกาศมากกว่าเธอ แน่นอนว่าความแรงของหวังหลิงไม่ได้แย่ขนาดนั้นถ้าเขาเชี่ยวชาญความสามารถของคุณสมบัติอื่นแม้ว่าไม่กงจือจะชนะได้เธอก็ยังต้องต่อสู้อยู่พักหนึ่งอย่างไรก็ตามหวังหลิงเชี่ยวชาญความสามารถของอวกาศและเขายังเป็นเผ่าอสูรนกยูง ดังนั้นการปราบปรามสายเลือดอย่างสมบูรณ์ทำให้เขาไม่สามารถออกแรงได้เลย นี่คือตัวควบคุมพื้นที่จริง ไม่กงจือรู้สึกเงียบๆว่าธาตุอวกาศส่งเสียงเชียร์อยู่รอบตัวเธอและเธอก็ได้รับความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเธอหลังจากที่เธอบุกทะลวงจนถึงตอนนี้ เธอยังไม่ได้ย่อยพลังที่มหันตภัยสายฟ้ามอบให้เธออย่างสมบูรณ์และด้วยการเปลี่ยนแปลงในความรู้ความเข้าใจความเร็วในการย่อยดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อไม่กงจือค่อยๆร่อนลงบนแท่นสูงและกลับไปยังที่ซึ่งราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่เคยอยู่มาก่อนเผ่าอสูรนกยูงก็เงียบ แม้ว่ากลุ่มอสูรนกยูงทั้งหมดจะไม่น่าเชื่อในฉากที่เหลือเชื่อแต่ความจริงก็อยู่ตรงหน้าพวกเขา ราชาอสูรนกยูงหันศีรษะไปดูเจ้าหญิงและผู้อาวุโสแล้วพูดอย่างเฉยชาเจ้าต้องการดำเนินการต่อหรือไม่เจ้าอยากจะขึ้นไปลองในฐานะราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่ ในการเผชิญกับความสามารถในการควบคุมพื้นที่อย่างแท้จริงแม้ว่าเจ้าจะขึ้นเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เจ้าเล่นได้มากแค่ไหน แล้วอำนาจละตามคำที่ว่าเจ้าหน้าที่หมกมุ่นคนดูก็ชัดเจน วันนั้นไม่กงจือประสบความสำเร็จในภัยพิบัติเมื่อราชาอสูรนกยูงนำเธอและเสี่ยวซานกลับมาแม้ว่าไม่กงจือจะอยู่ในอาการโคม่าราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยังสัมผัสได้ องค์ประกอบของอวกาศในอากาศเปรียบเสมือนการปกป้องเจ้านายของพวกเขาแทรกซึมเข้าไปในร่างของไม่กงจืออย่างต่อเนื่องแม้แต่สำหรับเขาองค์ประกอบในอวกาศก็ยังถูกขับไล่จากการดำรงอยู่ของไม่กงจือบ้าง ในเวลานี้ไม่กงจือเป็นร่างกายธาตุที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วและเธอสูงกว่าร่างกายธาตุหนึ่งระดับดังนั้นเธอน่าจะเป็นร่างกายธาตุในตำนาน ในฐานะนักธาตุเธอเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใครท่ามกลางองค์ประกอบต่างๆของคุณลักษณะของเธอเององค์ประกอบของความสามารถใดๆในระนาบเดียวกันสามารถปรากฏในองค์ประกอบเดียวเท่านั้นและการมีอยู่ของความสามารถเดียวกันเมื่อเผชิญกับองค์ประกอบนั้นจะไม่สามารถควบคุมองค์ประกอบนี้ได้ แม้ว่าขอบเขตของเมกงจือจะอยู่ที่ระดับของราชาอสูรเท่านั้นแต่เธอก็สามารถเอาชนะราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ต่อหน้าเผ่าเดียวกันได้แม้แต่ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะเมกงจือได้ในตอนนี้แม้แต่พลังของความสามารถดั้งเดิมก็ไม่สามารถระดมได้อย่างราบรื่นจะต่อสู้กับสิ่งนี้ได้อย่างไร ดังนั้นเกี่ยวกับการต่อสู้แบบประจันบานในกลุ่มราชาอสูรนกยูงเขาไม่เคยกังวลหลังจากที่เขากลับมาการขยายเวลาอีกห้าวันคืออะไรเพียงเพื่อให้ลูกสาวได้พักผ่อนและปรับสภาพร่างกาย คำถามของเผ่าคืออะไรต่อหน้าผู้ควบคุมองค์ประกอบอวกาศแผนการใดๆที่พวกเขามีอยู่ก็ไร้ประโยชน์ ต้องรู้ว่าแม้แต่ในหมู่จักรพรรดิองค์ปัจจุบันก็ไม่มีใครสามารถเป็นผู้ควบคุมองค์ประกอบได้และแม้แต่จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์เพลิงอมตะแห่งการเผาท้องฟ้านิรันดร์ก็ยังไม่ถึงระดับของผู้ควบคุมองค์ประกอบ เป็นไปได้ว่าสถานะของเมกงจือนั้นสูงเพียงใดในองค์ประกอบของอวกาศและความเปราะบางของเผ่าอสูรนกยูงซึ่งเป็นผู้สืบทอดคุณสมบัติอวกาศอยู่ตรงหน้าเธออย่างไรอาจกล่าวได้ว่าภายใต้การนำของเธอหากเผ่าอสูรนกยูงรวมกันเป็นหนึ่งเผ่าอสูรนกยูงทั้งหมดจะพัฒนาเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก หลังจากภัยพิบัติเมกงจือได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงและแม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอกลายเป็นการดำรงอยู่ของระดับธาตุ มหันตภัยจักรวาลหกด้านแปดทิศนั้นเทียบเท่ากับการช่วยให้เธอฝ่าวงล้อมของโลกได้ ถึงระดับนี้นี่ยังหมายความว่าภัยพิบัติที่เธอได้ผ่านไปนั้นรุนแรงที่สุดในบรรดาภัยพิบัติสายฟ้าทั้งหมดที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนในโลกต้องเผชิญ ราชาอสูรนกยูงมีคำตัดสินเช่นนี้ดังนั้นเธอจึงไม่สนใจการต่อสู้แบบประจันบานในปัจจุบันในตอนนี้เขายังคงจับมือของเจ้าหญิงไว้แน่นแต่มันเหมือนกับการพยุงร่างกายของเธอป้องกันไม่ให้เธอตื่นเต้นกับฉากตรงหน้าเธอมากเกินไป คนต่อไป เมกงจะยืนอยู่บนแท่นสูงและมองลงมาที่ผู้คนของเผ่าอสูรนกยูง คนต่อไปหวังหลิงพ่ายแพ้ต่อหน้าเธอคนต่อไปมาจากไหน ใบหน้าของเจ้าหญิงซีดและสั่นสะท้านไปทั้งร่างแม้ว่านางจะไม่ทราบตัวตนของเมกงจือแต่ในฐานะผู้สืบสายเลือดของจักรพรรดิเธอก็ทราบดีเช่นกันเมกงจือที่อยู่ข้างหน้าเธอแม้แต่ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจจะไม่สามารถเอาชนะเธอได้เราจะดำเนินการต่อไปได้อย่างไรตะวันรุ่งร้อยปักษาได้กลายเป็นเรื่องตลกในเวลานี้ ในเมื่อคนต่างเผ่าก็สามารถเข้าร่วมได้ทำไมข้าไม่ลองบ้างล่ะในขณะนั้นเสียงที่เย็นชาก็ดังขึ้น ทันทีหลังจากนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากผู้ชมและอุณหภูมิของอากาศก็ลดลงเขาเปิดปีกสีฟ้าสดใสคู่หนึ่งกระพือปีกและเขาได้ขึ้นแท่นสูงแล้ว นี่คือผู้ชายที่ดูค่อนข้างหนุ่มเขายืนอยู่บนเวทีและมองไปยังเมกงจือด้วยความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้อาวุโสคนที่สามของเผ่าอสูรนกยูงก็อดไม่ได้ที่จะลดขนาดรูม่านตาของเขาและพูดโดยไม่รู้ตัวว่าตระกูลฟีนิกซ์น้ำแข็ง ปีกสีน้ำเงินอันเป็นสัญลักษณ์เหล่านั้นไม่พบในสายพันธุ์อื่น ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าตะวันรุ่งร้อยปักษาเราจะพลาดตระกูลฟีนิกซ์ราชาแห่งนกได้อย่างไร หูเมืองอยู่เชื้อสายของตระกูลฟีนิกซ์น้ำแข็งมาท้าทาย ดวงตาของเมกงจือเปลี่ยนเป็นเย็นชาแต่ในขณะนี้การส่งเสียงของราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็ดังขึ้นในหูของเธออย่าฆ่า เมกงจือตกตะลึงเล็กน้อยในขณะนั้นจิตสังหารก็ผุดขึ้นในใจเธอ หูเมิงอยู่มองไปที่ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ใต้เวทียังคงยิ้มและกล่าวว่าอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้ดีว่าข้าสามารถท้าทายมันได้หรือไม่ ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวเบาๆใช่